เช่นการแต่ว่าเราแสดงละครต้อนรับเดือนรอมฎอนนี่บ่นะหรือว่าแสดงละครเกี่ยวกับ วันต่างๆในในในของเด็กปนอนนะ
ครับ
แต่ว่ามันมันก็เรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องผู้หญิงไงบ่
อ๋อ
เราแต่งละเราแสดงละครกันถึงเราเอาวิกมาใส่มั่งนุ่งผ้าถึงคนยิงมั่งนี่
อ่า
ทำได้ไหม
ครับ
นะก็อยากให้บอกอธิบายเล็กน้อยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำคลิปกันแต่สะพานรักสารสินนะวะนะ ตั้งว่าตามประวัติศาสตร์ก็มันมีมายาวนานแล้วนะวันนี้เราได้มาถึงเมืองภูเก็ตก็ถือโอกาสมาได้ถ่ายทำคลิปที่นี่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ก็มีคำถามที่พี่น้องถามแล้วก็อยากรู้กันมา
ครับ
พอผมเหมือนสมัยตอนที่อยู่ปนนี่ก็เหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อย
ครับ
แต่ว่าโดยแต่ยังไม่รู้ว่าว่าขอบเขตการกระทำยนต์เปิดนะเช่นการแต่ว่าเราแสดงละครต้อนรับเรื่องเดือนรอมฎอนนี่บ่นะหรือว่าแสดงละครเกี่ยวกับ วันต่างๆในในในของเด็กปนอนนะ
ครับ
แต่ว่ามันมันก็เรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องผู้หญิงไงบ่
อ๋อ
เราแต่งละเราแสดงละครกันถึงเราเอาวิกมาใส่มั่งนุ่งผ้าถึงคนยิงมั่งนี่
อ่า
ทำได้ไหม
ครับ
นะก็อยากให้บอกอธิบายเล็กน้อยนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์อัมมาบะดุอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รับชมรับฟังทางเพจข่าวไม้พานหรือปางดุนยาทุกท่าน
ครับผม
อ่าประเด็นนี้นี่บางใช่ก็คือบางทีเราอาจจะมองเป็นเรื่องสนุกสนาน
ใช่ใช่
อ่าเป็นเรื่องที่ว่ามองข้ามในทางด้านอุกม
อืมต้อง
เออหลายๆเหตุการณ์เด็กนักเรียนพอโนเรา
อืม
อ่าเวลาเราจัดกิจกรรมต่างๆนะ อ่าโดยเฉพาะผู้ชายอ่ากระเตงตัวเป็นผู้หญิง
อืม ถูกต้องใช่
นุ่งผ้าถุงผู้หญิงใส่วิกปลอมโดยเฉพาะเด็กนักเรียนผู้หญิง
มันปลาตุ้งผู้หญิงอ่ะ ฮะ
อ่าบางทีบางทีก็แต่งตัวเป็นผู้ชาย
เป็นอ่าใช่ใช่
อืม ในเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องนะก็คือเราต่างหลายก็รู้ดีว่าอ่าเป็นการกระทำที่ว่าไม่สอดคล้องขัดแย้งกับ อ่าบทบัญญัติหลักการของศาสนาอิสลาม
ครับผม
จากหะดีษบทหนึ่งนะได้รายงานโดยท่านอิหม่ามบุคอรีบอกว่า ลานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สลัมสลัม
ท่านรอซูลุลลอฮ์นี่ละนัดทราบเชงใช่
อืม
อัลมุตะชับบิฮีนมินัรริยานบินนิสะ ผู้ชายที่ตะชับบุ
อืม
อ่าโลกเลียนแบบผู้หญิง
อืม
เลกะวันมุตะชับบิฮัตมินันนิสะบิรริยานนะเลกะ บรรดา ผู้หญิงที่โลกเลียนแบบผู้ชาย
อืม
อ่าไอ้นี่นี่ ท่านนบีได้ละนัดสาบเชง
อ่า
ซึ่งลักษณะการเลียนแบบนี่แต่คือหนึ่งการแต่งกาย
อันแดงกายต้อง
อ่ามันเป็นเชียร์มันเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชาย
อืม
นี่นี่เจนมวกกูปิโยนี่นี่นี่เราผู้ชายกรอบนี้บางทีผู้หญิงอาจจะว่าเราแต่งตัวเป็นไอ้บังว่าแสดงละคร
นี่นี่ อ่า ไอ้บางอ่า
ของมวกผู้ชายอันนี้ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
อ่าทางด้านคำพูดใช่อ่าคำพูดนี้สำนวนนี้คำพูดผู้ชายก็เล้ง อ่าผู้หญิงออกไปเล้งนี่ ก็ ก็เป็นที่ตรงงาม
อืม
หรือว่าท่าทาง อ่าท่าทางผู้ชายเราต้องเดินขมักเขม้น
อ่า
อ่าแต่ว่าเรา แสดงละครทำเป็นผู้หญิงยกมือ
อืมอืม
อะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ว่าศาสนาไม่อนุญาต
อันนั้นก็ไม่ได้ อืม
นะพอเป็นการตะชับบุนะเป็นการลอกเลียนแบบ
อืมจะโบเลยอ่า
นะเนี่ย
อ๋อแสดงว่า
แสดงว่าการกระทำของเรานี้
อืม
บางทีเรามองว่า เป็นเรื่อง
สนุกสนุกสนุกสนาน
เล่นๆนะเป็นเรื่องสนุกสนาน เพราะนั้นฝากน้องๆนักเรียนพ่อโน้ทุกๆคนว่าในการสนุกสนานของเรากิจกรรมนี่ก็คือต้องให้อยู่ในกรอบของหลักการของศาสนาด้วย
อืมใช่
นะครับ
ก็เหมือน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 กับเรื่องนี้ก็แสดงเห็นว่าการสนุกสนานของเราเนี่ยบอก
ครับ
ก็ต้องมีขอบเขตของของศาสนาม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 าปกคลุมอยู่กัน
ใช่ ใช่
เพราะว่าสมัยที่เรียนปนนี่เขาเรียกว่าความที่เราคิดว่าการแสดงนะพ่อนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในใจอะใจเราคืออีกรัฐยังเป็นชายแหละแต่การแสดงซื้อมาแสดงว่าเราต้องระวังเรื่องปัญญามากนะ
ใช่ ครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันพี่น้องคือการออกสื่อ
อ๋อเออใช่ใช่
อ่าพอออกสื่อต่างๆมานี้พี่น้องทางบ้านรับชมรับฟังได้เลยเข้าใจว่าเอออันนี้นี่คือกระทำได้ ถูกต้องตามหลักการศาสนา
อ่า
แล้วก็เลียนแบบกันไปเรื่อยๆนี่ปะทาปะทางแต่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นจริยะเหมือนกันเลย
ใช่ อืม
โดยสาเหตุเพื่อนเอาการกระทำดังกล่าวไปทำตัวนี่มันขัดต่อหลักการศาสนาผลกระทบในด้านลบในอาคิเราะห์คือจะถึงมายังเราตลอด
อืม อืม นี่แต่ว่าแต่ว่า ถูกคลิปหรือว่าคลิปที่ผ่านมาแต่ผมว่าเราย้ำกันตลอดก็คือว่าเมื่อมีก็เรียกว่าผลบุญจริยะก็มีก็เรียกผลบาปจริยะนี่อันตรายอย่างแรง
อ่าบาปจริยะ ครับ
อยู่ในกูโบไม่ก็ว่าใจกี่ทศวรรษบ่นะ
ครับ
ทราบได้แต่ผมเราทำแบบอย่างให้เขาเห็นนะการไล่รินนะผลบาปมัน
ใช่
เออก็เรียกว่า ควรระวังอย่างแรงเลยนะครับเกี่ยวกับการก็เรียกว่าหลอกเลียนแบบนะเพราะว่าความมักง่ายหรือว่าการเพ้อเรอหรือว่าการไม่รู้นี้อันตรายมากันนะครับแต่ในเมื่อพี่น้องรู้แล้วคลิปนี้นะพอสรุปได้ว่าไม่ว่าการตั้งใจไม่ตั้งใจก็พยายาม
ครับ
ให้อยู่ในกรอบศาสนานะ
ครับ
ความสนุกสนานก็อยู่ในในกรอบเขตของศาสนานะ
ครับ
ก็อยากบอกทิ้งท้ายคลิปนี้อย่างนี้ครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะกสุตานีอยากจะขอฝากพี่น้องทุกท่านว่า เมื่อเป็นสิ่งที่ขัดแย้งต่อหลักการศาสนาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยถ้าหากเราไปให้ความสนับสนุนร่วมมือ
ครับ อืม
ไม่ว่าทางสถาบันพโนเอง
ครับ
หรือบางครั้งเป็นองค์กรมัสยิด
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยในการจัดงานการกุศลอะไรต่างๆพี่น้องครับก็คือ
อืมอืม ครับ
นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม
อืม
ลาตะอาวานูอาลันอิสมิวัลอุดวานตะอาวานูอาลันบิริวัตตักวาวะลาตะอาวานูอาลันอิสมิวัลอุดวาน
อืม
ชะโรศาสนาห้ามในการที่จะสนับสนุนในสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนา ขอให้พี่น้องทุกท่านได้รับความสลามัตรอมัตความสำเร็จทางโลกนี้และโลกหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์